เราได, yup. ด้เจอกันเมื hmm. yes, hmm. ่อไม่นานมานี้นะคะเรื่องนีกเกิดแล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆมากๆเลยเพราะว่าแฟนๆบอกว่าอยากจะเจอทุกวันเลยมาเจอมาเจอใช่ใช่เลยทุกคนใช่ค่ะขอบคุณจ้าครับมาเจอกันครั้งนี้สดใสมากๆเลยนะคะอ๋อถจบแล้วขอบคุณราคาขอบคุณค่ะจริงหาใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ ใช่หลอไหมอ่ะหลอกไหมขอบคุณค่ะถามว่าสดใสอ่ะแฟนๆยังนั่งนึกกันอยู่แต่ถ้าถามว่าหลอกไหมแฟนๆตอบได้ทันทีอ๋อกีเบกอรอก็แบ่เซ็กซี่แบตัวก่อน ครั้งที่แล้วไม่ได้ไปทะเลอะครับแต่ครั้งนี้ก็เลยอยากจะหาโอกาสไปทะเลค่ะว้าวซึ่งเมืองไทยทะเลเราสวยมากพี่โจ맞제맞제ครับแล้วบ้านแฟนของคุณก็ติดทะเลกันทุกคนเลยอ้าวจริงจ๊ะ哟ใช่ไหมยู่ไหนฮะดูไหนหัวหินหัวหิน

เมนูหนึ่งอะที่พี่โดยบอกว่าต้นทานกอดกลับนะอะไรที่เขาโยนกันอะผัดผักุ้งไฟแดงเนี่ยโมนิกลรี่บกกงเนี่ยมใช่ไหมเมาใช่ไหลนี่ยมามี่มเนหมนี่ยมนใหนี่ยม่ี่มานี่ยาในี่นียาช่่มาต้อไทนีาชใช่มน่ยมใไหมเ้ียไหมเมาไหมนีมไหนมไมน่มนี่ยมาไหน่ยมาใช่น่าจะผไเน่ยาผ่เนาไมเนไฟแดนไทย

อ้ยว่า이렇่ลงมเจาคือจะได้เหอใช่ค้าน่าจะเป็นเมนูนั้นยังไม่ได้ทางไ่หมตอ้ชิ้นก็ที่โยนโยนะครัยังไม่สดอาทำยังไงดีล่ะอีกีเซออยู่แถวไหนแล้วเขาอยู่ที่อนเรจามาครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตใช้ชื่อว่าอูรีแอนนะครับอยากรู้ว่ามันมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างและแตกต่างจากอูรีที่ผ่านมายังไงบ้างนะ 어 사실 저번에는 이제 첫 시작이고 지금은 이제 마지막을 살서 달려가고 있는데 오늘 딱 마지막 도시인 방콕에서. 하기도하고그고앵콜투어자체지금큐시트가다달라졌기때문에아무래도거의다른공연이라고봐도무방할정도로 yeah. 네새로운콘서트를준비해서왔다고얘기할수있을것같습니다บอกตๆเลยอะค่อันนี้ก็คืออยู่ในทัวรอังกอรอยู่ใช่ไหมคะก็คือเซตลิสต์หรือคชีนเนี่ยแตกต่างกันเยอะมากๆเลยก็บอกได้เลยว่าเหมือนรู้สึกว่าคนที่มาดูเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเป็นคอนเสิร์ตใหม่ขึ้นมาเลยแล้วก็คือตั้งชื่อว่าอูรีแอนะคะก็คือเตรียมมาเยอะมากๆสำหรังานนี้อ่า แล้วก็ได้ยินมาว่าพังนี้อูรีแอดก็คือเตรียมความพิเศษก็คือเล่นกีตา้าด้วยใช,ใช่ไหม่าไม่คุ้นรู้จึงอยากโชว์กีตา้าเพราะอะไรครับครูจึดงอสัชิช่รักจังเลยก็จเก่งมากขั้น b a n มากันเป็นมากีกา คือเริ่มเตรียมที่จะเล่นกีตาร์ให้ทุกคนดูสดๆเพราะว่าคือเพลงแนวเพลงของผมก็คือมีวอลเป็นส่วนมากแล้วก็คือเล่นเป็นมิวสิคแนส่วนมากใช่ไหมครับรู้สึกว่ามันพิเศษตรงนั้นแล้วก็เลยรู้สึกว่ามาถึงเวลาแล้วที่เราต้องโชว์ความสามารถที่เล่นกีตาร์ให้ทุกคนดูสดๆว้าวผมคือเความตั้งใจของผมนะ แฟนๆเขาคือเคลียร์หูรอเลยฮะฮะจริงจ้ะเหรอครวันนี้เราเตรียมตัวมาแล้วค่ะงั้วันนี้เตรียมตามาเหรอคะมาดูมาเจอมาดูมาเจอมาดูมาเจอฮะถามที่นี้ดีกว่าฮะอยากรู้ว่าเมื่อครั้งที่ผ่านมาเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากับคอนเสิร์ตบุรีที่ผ่านมานะฮะ 아, 일단 어, 지금 제가 했던 그 공연장에서 오늘 또 내일 또 하게 되지만 그 공연장에서 이 주는 되게 큰 에너지가 있는 것 같아요. 일단 팬분들이 주시는 그런 메시지라든지 그리고 또 에너지 같은 것들이 굉장히 아주 또 기억이 많이 남아서 사실 오늘 ถ้าอยู่ที่นี่มาถึงวันนี้ก็คือก้รู้จักกับทนที่นี่ก็คือการที่ได้รู้จักกับทุกคนที่นี่ก็คือการที่ได้รู้จกกับทุกคนที่นี่ก็คืารที่ได้รูักับคนที่นี่ก็คือาที่ได้รู้กับทกคนจี่นี่ก็คือการที่ได้แู้จักกับมุกคนงีนก็อการทไดู้้จักกคนที่นี่ก็คือกาที่ได้รู้จักกับทุกคนที่นี่็คอการที่ได้รจากฟนๆทนงานที่ะเป็นอะไรที่ได้รจักกทุี่นีก็คือา้จนถึง 네, 그리고 또 갑자기 생각나는 게 첫날이었나 둘째 날에 왼쪽 밑에 스탠딩석에 키가 건장하신 체격의 외국분이 한분 남자분이 계셨었거든요. 너무 잘 놀고 계셔가지고 게좀 기억이 남는 것 같아요. 2 <목소리> ก็คือมีแฟนคลับท่านหนึ่งน่าจะเป็นแฟนคลับต่างชาติอยู่มุมประมาณแบบโซที่แบบซ้ายมือของผมตัวใหญ่สูงๆแล้วคือเขาเอนจอยมากๆกับเพลงอะคะก็เลยจดจำคนนั้นได้ด้วยว้าวเป็นคนที่ใส่ใจแฟนคลับมากนะปรบมือนะสิฮะทุกคนถ้าพูดถึงเอเจซต้องบอกเลยว่าแฟนคลับไทยเนี่ยมุ่จุดชาวไทยเนี่ยเขาไม่เขาไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้วคุณสัมผัสได้ใช่ไหมฮะที่โฉล้มงเ ก็คือผมก็ไปหลายๆประเทศในทัวร์ครั้งนี้ใช่ไหมครับรู้สึกว่าแฟนๆชาวไทยเอเนอร์จีคือแบบสุดๆอยู่อันดับต้นๆเลยอ๋อนี่ขนาดแถลงข่าวนะฮะเอเนอร์จีก็ไม่ได้แพ้เลยสำหรับคอนเสิรของคุณลองดูในห้องฟังเสียงแต่ว่าเต็มที่ของเขาดูไหมฮะดีครับอยากให้เสียหน้า ผมว่าน <S it> ี <Elena> <S <S ่แหละครับคือเอเนจีที่ผมรอคอยที่จะเจอในล้วนีกแต่รีบมาว่าในห้องเนี้ยไม่ได้มีแค่มุจื่อย่างเดียวยังมีสิ่งมวลชนด้วยทีมข่าวท้งทีมข่าวทุนและถ้าสื่อมวลชนเนี่ยส่งเสียงร้องพร้อมกับบุรี่เนี่ยมันจะที่เป็นเอเนจี

<놀람> <놀람> 너무, 너무 놀라운데요? 이만 재밌을 것같는데는게 처음이에요. 아티스트가 무대 위에서 가장 낮은 톤의 에너지를 듣고 싶다. 는 것도 처음이거든요. 어떻게 감사합니다, 처음이에요. 고 e b 요 u c e Bruce, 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 b r u นนาา่เอวถ้าพ <cues> <spe ech existential Christians> ี่นุยคิดว่ามันโอเคลองดูันนี้ถ้าโอเคพี่เอาไปใช้ได้เลยค่ะว้าวว้าวทุกคนนะเดี๋ยวเรากดเสียงให้ต่ำที่สุดขอร้องฟังเลยนะฮะขอร้องฟังเลยนะหนึ่สองสานะหนึ่งสองสามคุณฮะชุบเดีนะคะคุณจืฮะมันเป็นเกิดคำว่าเส้นบางๆนีในภาษาเกาหลีไหม 아, 제가 네. <뽤러> 하면서 생각한 게 나중에 좀 약간 이렇게 야유하는 것좀 들리지 않을까 싶었는데 또 멘토 님께기자님께서 알아서 이제 그 선을 지켜서 해 주실 것 같아요. 딱그 저기 이 약간 긁히고 เพร เหมือนแบบโหไหมแต่คือทุกคนก็แบบช่วยให้มันยังอยู่อยู่กับทุกอย่างอยู่โอเคเน้ขออีกสักทีครั้งสุดท้ายถ้าออกตาเราบอกัำเขาก็ผสมเลยไหมงั้นเราผสมไหมคะเราผสมที่ยี่สี่จุดลึกแถวหลังลดพื้นบุหรี่ถอนเสียงสูงนะคะสามแถวหลังเสียงสูงแล้วก็จะที่เหลือข้างหน้าเสียงต่ำนะต่ำนะขอตอนครึ่งหน้าเสียงต่ำนะหนึ่งสองหนึ่งสองสามครึ่งหน้า ยอแพ้โอเคหนึ่งสองสามคุณรู้สึกผมว่าดีว้าวว้าวอ่าชดีมากเลยครับเป็นมิติใหม่แห่งวงการว้าชมมาเ่คโนโลยีจนยอดาชอยสืดีมากเลยครับขอบคุณมากนะคะตบอือลี้ตัวเองให้ได้หะ กมือให้กับเจ้าของความคิดนี้ด้วยฮะคุณต้องบอกว่าเป็นแารของคุณเนี่ยเขาบอกว่าเขามีเพลงเพลงหนึ่งที่เขามีความสึกว่าชอบมากๆเลยแล้วก็ฟังบ่อยฟังตลอดนะฮะเป็นเพลงที่แบบฟังธรรมดาก็โอเคแล้วแต่ถ้าได้ฟังสดๆเขาจะมีความสุขมากๆเลยฮะคุณผู้ชมฮะโอเคครับนะครับซึ่งเพลงนั้นก็จะเป็นเพลงที่ชื่อว่าอะไรฮะ ขอบคมากขอบคุณมาที่ตอบตรงสิรู้รู้ิงนรู้หรอิา่งนัเองนะคะเป็นไปได้ไหมคะดูจุดที่เราจะได้ฟังสดๆสักหรอบบนเวทีขามาไล่รทีสดที่สุดแล้วห้าสปอน้าสปอนหือครั้งลยหคะ 짧게 이없고한 소절이라도 แล้วใช่ไหมครับนี่รู้สึก้างคที่เป็นแฟนชอบเพลงนี้มากๆเลยครับคุณจิะดางเลยรดีมกเครีมากเลยครับดีมากเลยครับดีกรูบสึกเดีมากเลราะวีมพอเห็นทุากคนที่แบเลยคบเพกลงคี่ผมแตเงอย่บากเงบี้เยครับลรู้ดีกรดีอกยู่แลยวค่ะบะฮะชอบใชมมมกัีด้มคะ แลเป็นไปได้ชื่อเลยว่าแฟนก็อยากจะฟังคุณร้องสดๆในทุกๆครั้งฮะอ่าทอดใชไม่ะผมยงเวอะไรไอนี่้ผมก็จะแบบพยายามแสดงไลฟ์สดๆให้ทุกคนฟังกันบ่อยๆนะคะคะเอาละ่ะอีกหนึ่งเรื่องของคุณอุจึก็คือคุณได้รับเป็นที่ยอมรับว่าเป็นออร่าเดอร์ศิลปินที่มีความสามารถหลากหลายใช่ไหมคทุกคนใช,ใช่ไหมรู้สึกยังไงบ้างคะ 사실 과분하다는 생각을 많이 하긴 하지만 그래도 그거에 맞는 활동을 많이 하려고또 노력을 하게 되는 것 같고 그 과정 안에서 또 저도 발전을 해 나가는 것 같아서 이게 기분이 좋다고 생각이 들고 앞으로도 그수식어에그걸 맞는 그런 사람이 될수 있도록 노력을 해 보도록 하겠습니다. 그래서 what are on t h 고 팀이 막 ฟัง하는 그 พอที่จะโดนเรียกแล้วก็ยอมรับว่าแบบเป็น all r o เดอร์หรือเปล่านะคะแต่พอได้ยินว่าทุกคนเรียกแล้วก็มีฉายาว,ว่าเดอร์อย่างเงี้ยคะ่ะผมก็ตั้งใจมากๆเพื่อจะพัฒนาตัวเองแล้วทาให้ดีขึ้นในทุกๆด้านทุกๆอย่างเลยครับปรบมือให้กับความเก่งกาจของเขาเลยนะครับนะครั้งนี้มาที่เมืองไทยแล้วบอกว่าเป็นการปิดเวิร์ดทัวร์ของคุณกุจิรเลยอยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกประเทศไทยของเราเป็นการปิดเวิร์ดทัวร์ครับคุณกุจิร <laughs> 어, 아무래도 사실 제가 첫, 어, 제 콘서트 우주라는 이름으로 콘서트를 했을 때 해외에 나와서 했던 콘서트 처음이었던 게 태국이었던 걸로 기억을 하거든요. 그때의 그 감사함과 또 저번 투어, 이번 투어 처음 시작했을 때 왔던 그때의 기억과 또 생각을 해봤을 때 어, 여기서 마무리하는 게 제일 멋있을 수 있겠다. 그리고 감사함을 표현할 수 있겠다는 생각으로 또 오게 된것 같습니다. ก็น่าจะเป็นเพราะว่าผมจําได้ว่าต่างประเทศแรกที่ผมเคยมีคอนเสิร์ตนีคะที่เป็นวูจืดเนี่ยก็คือที่ประเทศไทยแล้วก็จําได้ว่าตอนงานอูรีครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือประ,ประทับใจมากๆมีแต่ความสุขแล้วก็ความประดับใจใช่ไหมคะผมก็เลยอยากจะตอบแทนแล้วก็อยากจะแบบบอกทุกคนว่าขอบคุณมากจริงๆก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเปิดเวทัวของเราที่นี่ที่ประเทศไทยก็น่าจะเป็นการบอกขอบคุณกับแฟนๆอย่างจริงใจแล้วก็น่าจะรู้สึกว่าแบบมันเท่มากๆด้วยค่ะ ไม่ธรรมดาเลยนะฮะเขาเลือกเมืองไทยของเราฮะเขาเลือกเราฮะทุกคนซึ่งแฟนๆบอกว่าปิดเวท์เนี่ยวันนวันพรุ่งนี้ถูกต้องไหมฮะและคุณสามารถเปิดใหม่ได้เลยอีกวันนึงคุณเปิดทัวร์ใหม่เด้ทวันเันทร์เลยฮะรท่านพร้าลาพง้วน่ ขอโทษนะครับผมอยู่ในแถลงข่าวนยเมื่อกี้พูดเล่นขอควาโทษด้เมื่อกี้พูดเล่นเอาล่ะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้แบบนี้ก็เพราะความรักที่มีให้กันระหว่างศิลปินกับแฟนๆและแฟนๆที่มีให้กับศิลปินสิ่งหนึ่งที่คุณไม่เคยลืมเลยที่จะบอกกับแฟนๆนั่นคือคำว่าอย่าลืมทานข้าวนะใช่ไหมฮะ맞아요จโอเคไม่ใช 뭐 저한테는 밥 먹는 게 되게 중요한 시간이기 때문에 그런 거 같고 그래서 제가 생각하는 중요한 시간 또 팬분들이 또 그냥 쉽잖아요 밥을 거르는 게 근데 이제 꼭 먹어야 또 오늘 하루 일을 잘할수 있고 에너지를 쓸수 있으니까 좀 힘든 일을 할수 있고 오늘 하루 또 좋은 일이 있을 수있안 좋은 일이 있을 수 있지만 그래도 밥을 먹어야 좀 힘이 나니까 그런 의도로 말 ผมว่าผมพูดบ่อยๆเพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าเวลาทานข้าวหรือการทานทานข้าวเนี่ย มันเป็นอะไรที่สําคัญมากๆแล้วแบบห้ามลืมอะค่ะแล้วก็คือถ้าสมมติว่าเออเราบางทีเรายุ่งมากๆเราอาจจะลืมทานข้าวก็เลยอยากจะบอกแฟนๆว่าอย่าลืมทานข้าวนะคะเพราะว่าวันนั้นอาจจะเป็นวันที่ดีหรืออาจจะเป็นวันที่ไม่ดีก็ตามแต่อยากให้ทุกคนมี energy ในการทํางานในการใช้ชีวิตต่อไปก็เลยอยากจะบอกทุกๆคนว่าแบบอย่าลืมทานข้าวนะคะอ๋อแล้วถ้าสมมติว่าถ้าจะให้ครู้จุดแนะนําสัสาสามม่งเมนูเป็นเมนูนนอาหารเกาหลี

าาอ,อ,อาหารนเ,นเนื้อหมูแล้วพอดีมีผักแล้วเนาะแล้วก็อีกหนึ่งเมนูจากอาหารทะเลอากุชิมัสเป็นอาบุจิมก็คืออาบุเป็นชื่อปลาชนิดหนึ่งจากเกาหลีนะคะแล้วก็เอามาผัดกับหลายๆอย่างนะคะเป็นไงฮาไม่ใช่คนธรรมดานะสรรหาอาหารหลากหลายให้กับแฟนๆด้วยเริ่มเยอมแน่นอนค่ะแน่นอนค่ะหลังจากนี้คืออะไรฮะไม่ทานข้าวอาหารไทยแล้ว แป่กหนูจิชาวไทยก็คือคุณแนะนำกับนิ้ต่อไปนี้เขาก็สั่งแต่อาหารที่คุณบอกสเมนูนี้ก็่ับเพือนไม่ช่หอไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทานอาหารไทยเองนีอาะอย่าลืมผัดปักมุ้งไฟแดง잊ิไม่ใชเซรผัดปกมุ้งบมนิกลอรด่볶งก๋วยเตี๋ยงผัดปุ้งไฟแดงไฟแดงใช่ไห ใช่ครับอร่อยมากอะไรบางตอนใช่ครับเอาเรามาถึงจุเมืองไทยทั้งทีนะครับเจอเป็นแฟนชาวไทยแบบนี้อยากจะให้แบบว่ามีภาษาไทยเป็นคำพิเศษพิเศษสักคำหนึ่งพูดกับแฟนๆได้ไหมฮะช่วยช่วยได้เลยครับเอาเป็นคำว่าอะไรดีทุกคนต้องบริสุทธิ์กุศลเสื่อยากฟังทำไหนจากผมอะครับฟังคำว่า จำได้จำได้จำได้เอาคำนี้ดีกว่าเอาทไมคคำไหนครับคนที่หลอกขนาดนี้เป็นคอเนะอาไทครับีะ,ะคำาน,ะน,นคนที่หลอกขนาดนี้คนที่หลอกขนาดนี้ <S <S เป็นของคุณนะ แป้งของคุณนะอยากให้แบบใส่เสียงไปให้มันดูแบบว่าเขาเรียกว่าบบอะไรอ่ะมันเสียงอบอุ่นเซ็กซี่กว่านิดน,นึงขอขอยกตัวอย่างเลยไหมฮะคนที่หลอกขนาดนี้เป็นของ,งคุณรัฐมนตรีพี่ๆครับพูดจำไม่ได้พูดจำไม่ได้พูดจำไม่ได้คนที่หล่อขนาดนี้ คนที่หลอขนาดนี้เป็นของคุณนะเป็นของคุณนะขอเป็นนีทีอ้นดคนที่หลอกขนาดนี้เป็นของคุณนะคนที่หลอขนาดนี้เป็นของคุณนะสามแถวหลังที่สรงสิทสูงตายหมดแล้ว 자. 아, 그내ช이나스เป็이 네. 2 어, 0 2 3년이 거의 다지나갔는데 2024년까지 이제 꼭 마무리 잘 하시고 올해 24년에도 원하시는 다잘 이루시길 바라고 항상 건강하고 행복한 일이 좀 가득했으면 좋겠다고 생각이 들고 저는또 잠깐 여러분들이 아시다시피 이제 또, 어 <laughs> 또... 열심히 다른 쪽에서 열심히 또 건강히 지내다가 또 자주 소통하면서 있을 테니까 항상 건강이 지내셨으면습니다그็ค2023ก็ the <목소리> campaign 2024ก็อยากให้ทุ มีแต่เรื่องดีๆมีแต่ความสุขแล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็อยากฟิสิกส์ทราบเนี่ยพวกเราก็อาจจะไม่ได้เจอกันสักพักหนึง่งใช่ไหมคะก็คือผมก็จะเต็มที่กับในทุกๆอย่างทุกๆงานที่ผมน่าจะได้ทําในปีหน้านะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยว้าปรบมือให้เลยสิหะอยากมาพบกัเบเป็นพนไทยดอกยาหสนิทที่มาคุณดูจือด้นยหนุยให้คุณทำงานหนักเกินไปไหมคะ ไม่เลยไม่เลยไม่ขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสในวันคริสต์มาสและปีใหม่และปีใหม่นี้ครับนี่ครับเอาโลวเลยคุณจึงเป็นคนที่เก่งมากเขาความจำดีมากคิ้วทักประโยคใหม่อีกครั้งเาโว์าทาวกสาา Merry Christmas! Okay, I'm not high time for what you 제 o n 날 t have. Oh, fine, I'm not so. You want to go 저번에 보셨던 그런 뜨거운 에너지 한번 느끼고 싶어서 왔으니까 같이 재밌게 즐겼으면 좋겠고 저도 그에 걸맞는 멋진 무대로 보답하도록 하겠습니다. 항상 건강하고 오늘 잘 오늘 맛있는 거 많이 드시고 네 건강한 모습으로 만났으면 좋겠습니다. 그 พรุ Finnish, no ่งนี้นะคะเราก็จะได้เจอกันทุกๆคนในงานอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็คือพวกเราก็ไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมครับก็คือรู้สึกดีใจมากๆที่ได้กลับมาในประเทศไทยที่ผมรักมากๆแบบนี้นะคะแล้วก็จาได้ว่า Energy ของทุกคนนี่คือสุดๆไปเลยนะคะบอกว่าพวกเราก็จะสนุกกันเต็มที่พรุ่งนี้นะคะแล้วก็ผมก็จะเต็มที่เพื่อที่จะตอบแทนใน Energy ของทุกๆคนแลวก็ความรักของทุกๆคนด้วยอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะครับเชื่อมั่นเหลือเกินว่าวันพรุ่งนี้จะมี energy ดีๆที่เกิดขึ้นในงานของคุณอย่างแน่นนอกับ Ua, ẻ, nh, è, อุจิวร์ัตุว์บูรีแอนด์อินแบงค์คอร์คอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอุจิค่ะ